ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินพนักงานจ้างเหมาบริการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอละหานทราย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ คณะกรรมการการประเมิน นายสมจิต เต็นลำ ประธานกรรมการ นางสาวสมมาตร แป้นดวงเนตร กรรมการ นางสุชารัตน์ ภาพยนตร์ กรรมการและเลขานุการ ข้าพเจ้า นาย Patimok สุภสร ตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน งานในหน้าที่รับผิดชอบ จัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 80 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพจำนวน 20 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตจำนวน 20 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนจำนวน 60 คน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 100 คน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 100 คน งานในหน้าที่รับผิดชอบพิเศษ 1. รับผิดชอบงานพัสดุ งานประชาสัมพันธ์ 2. งานภาคีเครือข่าย ประสานงานเครือข่าย จัดนิทรรศการร่วมกับเครือข่าย กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมประเพณีต่างๆ ร่วมกับเครือข่าย ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ในชุมชน 3. โครงการบ้านหนังสือชุมชน ประสานงานส่งเสริมสนับสนุน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นิเทศติดตามผล ตัวชี้วัดที่ 1 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์และลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 1. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 45 คน 2. ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 35 คน รวมนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน 80 คน จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มัธยมศึกษาตอนต้น นักศึกษาทั้งหมด 45 คน มาสอบ 32 คน ขาดสอบ 13 คน คิดเป็นร้อยละ 71.11 มัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งหมด 35 คน มาสอบ 27 คน ขาดสอบ 8 คน คิดเป็นร้อยละ 77.14 จำนวนนักศึกษาที่จบหลักสูตร NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 มัธยมศึกษาตอนต้น นักศึกษาทั้งหมด 12 คน มาสอบ 10 คน ขาดสอบ 2 คน คิดเป็นร้อยละ 83.33 มัธยมศึกษาตอนปลาย นักศึกษาทั้งหมด 12 คน มาสอบ 10 คน ขาดสอบ 2 คน คิดเป็นร้อยละ 83.33 ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดทำแบบบันทึกการสอน จัดทำระบบการใช้นวัตกรรมต่างๆ เช่น การสอนออนไลน์ On Air On Hand On Site ตัวชี้วัดที่ 3 การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการสุขภาพดีชีวีมีสุข ห่างไกลจากโรคติดต่อและโรคระบาด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 51 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการอบรมให้ความรู้ภัยคุกคามจากสื่อออนไลน์ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 25 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 4 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพจำนวน 5 ชั่วโมง วิชาการทำแหนมหมู การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพจำนวน 5 ชั่วโมง วิชาการทำสาคูไส้หมู บ้านโคกงิ้ว วิชาการทอผ้ามัดหมี่ลายประยุกต์จำนวน 40 ชั่วโมง วันที่ 20 ถึง 29 มกราคม 2568 ตัวชี้วัดที่ 5 กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 17 คน ตัวชี้วัดที่ 6 กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ตัวอย่างเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุด สกลระดับตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย โครงการปฐมนิเทศนักศึกษา สกลระดับอำเภอละหานทราย วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 โครงการพัฒนาผู้เรียน ด้านการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษา สกล วันที่ 17 ถึง 18 กุมภาพันธ์ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม 240 คน พัฒนาร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการตำบลละหานทราย ร่วมงานสืบสานประเพณีวันลอยกระทง ปี 2567 เข้าร่วมเดินแบบผ้าไหมกิตติมศักดิ์ วิจิตราภูษาไหมครั้งที่ 3 ณ วัดป่าละหานทราย เข้าร่วมกิจกรรมวันครูอำเภอละหานทราย ประจำปี 2568 ณ โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก งานตามนโยบายเร่งด่วน ลงพื้นที่บันทึกข้อมูลในการสำรวจการรู้หนังสือ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในเขตพื้นที่ตำบลละหานทราย การเข้าร่วมอบรมระดับจังหวัด เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา บุรีรัมย์ Zero Dropout Model ความสำเร็จในการจัดทำผลงานปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกซ้อมกีฬาฟุตบอลประเภทนักศึกษาชาย การแข่งขันกีฬา สกลอีสานเกมครั้งที่ 8 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดสกลนคร ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณครับ